นาบุญญากรรมเมนะอุจชายาคุโนตาลาอาจาริยูปากาลาจ ตาปิตาจายากาตาสุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาลาปิจาพัมมามาลาจายินทาจาโลกาปาลาจาเทวตาโมมิตามนุสาจามันชันตาเวลิกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ยานิปะกาตานิเมสุขังจาวิธิทังเทนตุปิปังปะเปตะโอมาตัง นาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาทิปาหังสุรเพเทวตันหุปาทานะเททนังสันตาเนหินาธรรมายาวานิพพานาโมนะมังนาสันตุสัพพะทาเยวชัตถะคาโตภเวภเว ทุจิตังสติปัญญาสันติโกวิยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาธิปะโลนาโทธัมโมนาโทวาลุตตโมนาโทปัญจเกพุทโธจาสังโฆนาโทตะโลมามังเตสะโตตมานุภาเวนะโลกาสังลาพันตุมาทาสะปุญญานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมา
ยะถาวริวหาปุราปรินติสาคลังเอวะเมวะโตทินังเจตนังอุปปติ อิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิงสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย วิวัต ตันตุสัพพะโลโควินัส สตุมาเตภวัต วันตลายโย สุขีติคายุโกภวะปิวัฒนาสีเลสเนจังวุ ธาปจายโนจัต ตารโอธัมมาวัฏ ทันติอายุวันโน สุขัง ภะลัง ปมังกลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังกลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพ ธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต ตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ